อยากกินแซลมอนก็ต้องได้กินครับ อยากกินอะไรก็ต้องได้กินครับ เมื่อกินกับกัสมาเจอแซลมอนสดๆที่นี่ วันนี้พามาเที่ยวงาน Hole in fun ที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ครับ ภายในงานก็จำลองสนามกอล์ฟแบบน่ารักน่ารักมินิมินิมาให้เล่น แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นครับ ประเด็นของกัสคือนี่ครับ ร้านสะมงแซลมอนครับทุกคน คือเหมือนรู้ใจว่าอยากกินแซลมอนอยู่พอดี ก็ต้องจัดไปเลยครับสี่เมนูเด็ดของร้านนี้ ขอเริ่มด้วยยำแซลมอนก่อนเลยครับทุกคน แซลมอนหั่นเต๋าราดด้วยน้ำยำสูตรเด็ดของทางร้านบอกเลยแซ่บเหลือเกิน น้ำยำของเขาแซ่บจริงๆ ขอเบรกความแซ่บด้วยแซลมอนคลุก spicy mayo ไข่กุ้ง ซอส mayo ไข่กุ้งแน่นๆ เฮ้ยเมนูนี้อร่อยแบบแสงออกปาก คือเข้มข้นสุดและนัวสุดๆ เฮ้ยนี่ทุกคนต้องลองเมนูนี้ หมี่มอนหมักโชยุสูตรพิเศษ กินคู่กับสาหร่ายนะ อร่อยฟินๆกันไปเลย แต่อย่าลืมราดน้ำจิ้มสูตรเด็ดของร้านเขาด้วย คำเดียวไม่พอขอเบิ้ลสองไปก่อนเลยแล้วกันจัดไปทางตรงไม่ต้องอ้อมครับผม ไปกันต่อที่หมี่มอนจุ่มโกกล่องนี้เขามีเส้นชิราตากิให้กินด้วยอะจิ้มกับพอนสึนะสดชื่น และแถมยังมีซอสมาให้เลือกจิ้มอีกตั้ง 4 แบบ ทั้งซอสยุเกะ ซอสเมนไทมาโย ซอสซีฟู้ด แล้วก็ spicy mayo บอกเลยว่าแซลมอนที่ว่าเด็ด ซอสเขาก็ทำถึงเหมือนกันกับร้านนี้สะมงแซลมอน มาชิมกันได้ที่งาน Hole in fun 8 ถึง 19 ตุลานะครับ